ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อไพลิน วีเดล เป็นผู้กำกับสารคดีค่ะ ที่จริงเราจบชีวะค่ะ <laughs> เราจบชีวะ แต่ว่าพอทำพวกวิจัยอะไรเนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเรา มันไม่ใช่บุคลิกของเราที่จะมาทำงานอยู่คนเดียว อยู่กับวิทยาศาสตร์ตลอดนะคะ เราก็เลยเริ่มหยิบกล้องขึ้นมา แล้วเป็นกล้องที่คุณพ่อให้มาตอนคุณพ่อเองเป็นนักข่าว แล้วก็ได้ไปเรียนการถ่ายภาพข่าวนะคะ ที่มหาลัย ชอบปั๊บเนี่ยเราก็ได้ไปฝึกงานเป็นช่างภาพข่าว ถ่ายตั้งแต่ข่าวแบบข่าวยิงกันไฟไหม้อะไรถ่ายหมดเลยนะคะ อันนั้นก็คือเป็นช่างภาพนิ่ง ต่อมาเนี่ยเราก็เริ่มถ่ายเป็นภาพวิดีโอ ภาพข่าวออกอากาศแต่ละช่องหรือว่าบนเน็ตนะคะ เราก็รู้สึกว่าพอถ่ายภาพข่าวเนี่ยเรามีเวลาน้อยมากที่จะเล่าข้อมูลหรือว่าเล่าเรื่องให้คนดูฟังนะคะ เราเหมือนเจาะไม่ลึกพอที่อยากจะเจาะ เราก็รู้สึกอึดอัด เราอยากจะทำได้มากกว่านี้ เราก็เริ่มถ่ายพวก ข่าวที่อาจจะใช้เวลาเขาให้เวลามานานกว่า 90 วิ คือปกติเนี่ยถ้าจะเป็นข่าวทั่วไปเนี่ยก็คือเป็นข่าวชิ้นละ 90 วิ เราก็เริ่มถ่ายแบบข่าวเขาเรียกว่าฟีเจอร์ให้กับสำนักงานข่าวต่างประเทศนะคะ ก็จะเป็น 3-5 นาที มี 10 นาทีบ้างหนึ่งเนี่ยค่ะ เราก็ถ่ายเองตัดเองอยู่หน้ากล้องเองอะไรหมด หลังจากทำได้ประมาณ 2-3 ปีเป็นฟรีแลนเซอร์ค่ะ เราก็รู้สึกว่ายังอึดอัดอยู่ <laughs> นะคะ อยากจะทำอะไรให้มันลึกกว่านี้ เราก็เริ่ม produce ข่าวเจาะลึกให้กับสำนักงานข่าว Al Jazeera ซึ่งจะเป็นเราอยู่หน้ากล้องมากกว่า เป็นผู้สื่อข่าว แต่ว่าเป็นงานสารคดีข่าว ก็ยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ คือเราอาจจะเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องโดยการใช้ภาพเฟรมเดียวใช่ไหมคะ จนกว่าทุกวันนี้ 2 เรื่องสุดท้ายที่เราทำเป็นสารคดีให้กับ Netflix เนี่ย อย่าง 13 หมูป่าเนี่ยเกือบ90 นาที มันก็ช่วยให้เราเป็นนักทำสารคดีใน รูปแบบที่เน้น ข้อเท็จจริง หรือว่าเน้นการเล่าเรื่องที่ เราคิดว่าถูกจรรยาบรรณที่สุด ก็จะมี skill จากการเป็นนักข่าวที่มาใช้ในการทำสารคดีเยอะอะค่ะ เหมือนการเป็นนักข่าวก็มีการปูพื้นฐานมาระดับหนึ่งที่ช่วยให้เราเป็นนักทำสารคดีได้ โอเคอะค่ะ พอดีคือเราจบ มัธยมที่เมืองไทยใช่ไหมคะเราก็เรียนต่อที่เมืองนอกปั๊บเนี่ยเราก็ได้งานตอนแรกก็เป็นการฝึกงานที่สำนักงานข่าวCharlotte Observer แล้วก็ไปได้งานประจำครั้งแรกที่ News and Observer ก็คือถ่ายภาพข่าว ช่วงนั้นก็ถ่ายภาพข่าวเกี่ยวกับทุกอย่างเลยค่ะ ช่วงนั้นหนังสือพิมพ์ยังมีทุนอยู่เนาะก็จะได้ตาม ช่วงนั้นยังไม่ได้เป็นประธานาธิบดี แต่ว่าตามท่านโอบามาไปเดือนหนึ่งตอนที่กำลังแคมเปญเป็นประธานาธิบดีนะคะก็ตามถ่ายรูปเขา หรือ การแข่งกอล์ฟ PGA อย่างเงี้ยค่ะของผู้หญิงก็ได้ไปถ่าย Fashion Week New York ก็ได้ไปถ่าย คือหลายๆข่าวที่เราแบบ รู้สึกว่ามันใหญ่มากเนี่ยเราก็เป็นตากล้องที่ได้ไปถ่ายข่าวชิ้นนั้นนะคะ ต่อมาก็กลับมาเมืองไทยเมื่อ 16 ปีที่แล้ว ก็เริ่มมาฟรีแลนซ์ก็เหมือนเดิมอะค่ะ ก็ถ่ายเรื่องเสื้อค่ะเสื้อเหลืองเสื้อแดงนี่ก็คือถ่ายหมดเลย <laughs> ค่ะ ตั้งแต่นั้นมาแล้วก็เริ่มถ่ายวิดีโอที่เมืองไทย งานอัลจาซีราคือหลังจากเราถ่ายเองเนี่ยเรามาทำสารคดี ช่วงแรกเนี่ยก็จะเรียกว่าสารคดีข่าวให้กับสำนักงานข่าวนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนของคนมอร์แกนในเมืองไทย เรื่องพระสงฆ์ และก็ ความศรัทธาของคนไทยกับศาสนาพุทธในยุคเณรคำไปเกาหลีไปทำเกี่ยวกับสิทธิผู้หญิงการต่อต้านสิทธิผู้หญิงจากกลุ่มสิทธิผู้ชายมันก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ ไปทำอีก2เรื่องก็ 2-3 เรื่องเราทำที่พม่านะคะก็เกี่ยวกับนักประท้วงที่เป็นนักเรียนที่พม่าที่ถูกขังคุก ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะของ Al Jazeera ต่อมาก็ทำเรื่อง Hope Frozen ซึ่งเป็นสารคดียาวก็คือ Feature Length นะคะก็คือมากกว่า 60 นาทีให้กับ Netflix แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็น13 หมูป่าเรื่องเล่าจากในถ้ำนะคะเป็นหนังสารคดีเกี่ยวกับถ้ำหลวง สิ่งที่เกิดขึ้นที่ถ้ำหลวงนะคะแต่ว่าจากมุมมองของน้องๆหมูป่าเราเป็นสารคดีเดียวที่ได้มุมมองนี้ไป ตอนนี้ก็กำลังถ่ายอีกสารคดีเรื่องหนึ่งที่เป็นสารคดียาวเหมือนกันที่เกี่ยวกับ Drag Queen ในเมืองไทย พอ Hope Frozen ประสบความสำเร็จเนี่ยการรักษามาตรฐานของงานเนี่ยเราคิดว่าสารคดีเนี่ยมันกึ่งๆงานครีเอทีฟใช่ไหมคะมันมีความไม่แน่นอนสูง ความดีของงานเนี่ยมันเกี่ยวกับคนที่เราไปเจอด้วยว่าเขาสามารถที่จะพูดเก่งพอไหม เขาเปิดเผยพอไหม เขามีเรื่องราวพอที่จะให้เราไป record ไปจับตาดูไป เก็บไว้เพื่อที่จะมาเล่าเป็นเรื่องไหม มันไม่ใช่แค่ skill อะค่ะ มันเกี่ยวกับ โชคด้วย <laughs> นะคะว่าเราจะไปเจอคนที่สามารถที่จะมาเป็นตัวนำเรื่องในสารคดีได้ไหมโดยเฉพาะสารคดียาว ถ้าเป็นสารคดีข่าวเนี่ยก็จะอีกแบบหนึ่งเราก็รู้สึกว่าโอเค skill ช่วงเนี้ยถ้าเรา skill ของการเป็นนักข่าวมันก็มีความไม่แน่นอนประมาณหนึ่งนะคะแต่ว่าเราก็คิดว่าโอเคถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราทำได้ตลอด แต่สำหรับงาน feature length นะคะซึ่งถ้าเป็น feature length ปั๊บเนี่ยสารคดียาวปั๊บเนี่ยมันต้องมี character มันต้องมีเหมือนเราใช้ทักษะในการเล่าเรื่องของภาพยนตร์ทั่วไปในการทำสารคดีนะคะเราก็ต้องมีพระไม่ถึงกับพระเอกค่ะแต่มันเป็นตัวนำเรื่องแล้วต้องมี supporting character แล้วก็ต้องมี เรื่องราวที่จะทำให้เรารู้สึกอะไรบางอย่างมีความเร้าใจมีความหัวเราะมีการร้องไห้อะไรแบบนี้ค่ะมันต้องมี emotion ด้วยนอกเหนือจากการให้ข้อมูลถ้าเราเจอคนที่ใช่ปั๊บเนี่ย โอเค skill ของเราเริ่มมาควบละว่าเราจะทำได้ดีขนาดไหน นะคะแล้วก็ถ้าเราเจอคนที่ใช่และเรามี skill เนี่ยมันก็จะไปได้ไกล แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกเรื่องเนี่ยคนที่ใช่เนี่ยจะใช่แบบ เลิศ พอๆกัน <laughs> นะคะมันอยู่ที่ว่าเขาเล่าเรื่องเก่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ ก็รู้สึกว่าการ maintain มาตรฐานเนี่ย ถ้า เป็นแค่เราเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็คือการฝึกฝนแต่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือเราทำยังไงถึงจะเจอคนที่ใช่หลายๆคนก็อาจจะนึกไม่ถึงว่าที่จริงเนี่ย การเป็นนักทำสารคดีที่ดีที่แบบเราคิดว่า โอเคมันมี skill แต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ การที่เราต้องเป็นคนที่ขี้สงสัยแสวงหาความรู้ตลอดไม่ว่าจะเป็นการอ่านข่าวอ่านนิตยสารแล้วก็ไม่ใช่แค่แบบนิตยสารแบบอย่างเดียวเนาะคือเราต้องมีความสงสัยที่หลากหลายด้วย นะคะมันถึงจะเจอประเด็นอะไรที่แบบคนไม่เคยนำมาเป็นสารคดีมาก่อนแล้วเราก็ต้องมีเพื่อนที่หลากหลายถ้าเพื่อนเราหลากหลายเนี่ยจากหลายๆชนชั้นจากหลายๆความมีความหลากหลายทางเพศมีความหลากหลายทางที่มาของเขาเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็ช่วยได้ด้วยเพราะว่ามีอยู่2เรื่องอะค่ะที่เราทำให้อัลจาซีราเนี่ยไอเดียนั้นมาจากเพื่อนหมดเลยเพราะว่าเราคุยกันอยู่แล้วเพราะเขาเป็นคนที่ไม่เหมือนกับเราใช่ไหมคะเขาก็แบบมีอีกมุมมองหนึ่งว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นนะอย่างเช่นเกี่ยวกับสิทธิผู้ชายเนี่ยเราคุยกับเพื่อนที่เป็นคนเกาหลีของเราเขาก็แบบบ่นๆอยู่นะโอ้ยมีพวกไอ้สิทธิผู้ชายมารังแกเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะเราบอกเฮ้ย ประเทศยูมีสิ่งนี้ด้วยเหรอ มันก็เลยไปเกิดเป็นเรื่องสารคดีขึ้นมาแล้วถ้าเราเป็นคนขี้สงสัยเนี่ยแล้วก็มีเพื่อนเยอะๆที่ไม่เหมือนตัวเราเนี่ยเราคิดว่าการเข้าไปหาคนที่ใช่และคนที่สามารถที่จะมาเป็นตัวนำเรื่องในสารคดีได้เนี่ยก็จะมีโอกาสสูงกว่าคนอื่น อุปสรรคสิ่งแรกคือทุนค่ะ ทุนยากมากๆ ก็จะมีตามช่องทีวีไทยก็จะมีทุนทำสารคดี แต่ว่าสารคดีพวกนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นการสอน การให้ความรู้ ซึ่งก็จะเป็นคนละแนวกับสารคดีที่เราทำ Hope Frozen เนี่ยใช้เวลา 2 ปีครึ่งกว่าจะได้ทุนก้อนแรกมา ก็คือทุกคนทำงานฟรีหมด 2 ปีกว่า ก็คือเราไม่ได้เข้าทำงานทุกวันเนาะ ก็คือแบบเดือนละวันอะไรแบบนี้ไปถ่ายเขา แต่ว่ามันก็ต้องเป็นการแบบอาสาสมัครประมาณหนึ่ง <laughs> อย่างที่2ก็คือ ถ้าในเมืองไทยโดยเฉพาะก็คือกฎหมายเนี่ยของเมืองไทยเนี่ยมีกฎหมายที่ทำให้การบอกความจริง โดยเฉพาะ ความจริงเกี่ยวกับคนที่มีอิทธิพลเนี่ยยากมีความเสี่ยงมากกว่าหลาย ๆ ประเทศ เพราะประเทศเราเนี่ย มีการฟ้องร้องกัน แล้วก็คนที่มีเงินเยอะที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ชนะ เพราะฉะนั้นพอเราเป็นแค่นักข่าว หรือเป็นแค่นักทำสารคดีเนี่ยและเราอยากจะเสนอความจริงอะไรบางอย่างออกไปเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยง และกฎหมายในเมืองไทยเนี่ยไม่ปกป้องการบอกความจริง นั่นก็คือสิ่งที่2ที่ยากว่าเอ๊ะแล้วเราจะเอาอะไรมาทำสารคดี ที่มีความเสี่ยงน้อย <laughs> ใช่ไหมคะ มันก็ยาก คนก็เลยเลือกที่จะไม่ทำหนังภาพยนตร์ดีกว่า คือแบบสมมติขึ้นมาเลย <laughs> ไม่ต้องอิงความจริงแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็คนที่เป็นนักเล่าเรื่องเขาก็จะเลือกไปทางนั้นมากกว่า ข้อที่3ก็อาจจะเป็นความเพียร เพราะว่าการทำสารคดีเนี่ยมันเป็นการทำงานที่เราต้องหมกมุ่นอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย หรือว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยหลายปี หลายคนหมดแรง หลายคนเริ่มล้า เริ่มไม่มั่นใจในตัวเอง เริ่มคิดว่าไอเดียของตัวเองเนี่ยไม่ดีพอ เดินต่อไม่ได้ สิ่งที่จะช่วยเราก็คือ การมีครอบครัวและเพื่อน รอบตัวที่สามารถพยุงเราขึ้นได้ ตอนที่เราคิดว่าโอเค ผ่านมา2ปีแล้วยังไม่ได้ทุนเลย เราท้อละ เราไม่อยากเดินต่อละ แต่เพื่อนก็จะบอกว่าไม่ นี่มันเรื่องที่ดีนะ Hope Frozen เนี่ย เกือบยอมแพ้หลายรอบ แต่ถ้าเรามีเพื่อนและครอบครัว ที่ดีเนี่ยเขาก็จะช่วยพยุงเราไป ถามว่าในเมืองไทยนี่มีผู้ผลิตสารคดีที่แบบเป็น full time job ไหมที่แบบทำได้ตลอดไหมก็มีนะคะ ก็คือผู้ผลิตสารคดีตามช่องต่างๆเขาก็ได้เงินเดือนแล้วก็เลี้ยงชีวิตได้โอเค ถ้าเราเป็นคนที่อยากจะคิดเรื่องขึ้นมาเอง <laughs> ไม่อยากถูกสั่งให้ทำ อันนี้ก็จะไปยาก มันก็จะเป็นชีวิตของฟรีแลนเซอร์ทั่วไปอะค่ะ ว่าเราไม่รู้ว่าโอเค เดือนหน้าเนี่ยจะเอาเงินมาเลี้ยงชีพมาจากที่ไหน แต่ถ้า เราเสนอไปแล้ว แล้วก็เหมือนทำงานได้ดี แล้วก็มีลูกค้าที่ไว้วางใจเรา ถ้าดูประสบการณ์ที่เรามีมาเนี่ย เหมือน 3 ปีแรกเนี่ยจะลำบากหน่อย เพราะกำลังหาลูกค้าอยู่ นะคะ แต่หลังจาก 3 ปีแรกเนี่ยก็จะเริ่มคืนทุนละ ก็เริ่มแบบโอเค เขาเห็นผลงานเรา เขาก็จะเริ่มจ้างบ่อยๆ แล้วตอนนี้ก็คือ ตอนนี้เราก็เลิกทำสารคดีแบบสั้นๆแล้วอะค่ะ แล้วก็พอเป็นสารคดี ยาวหน่อยเนี่ย มันก็ยากอีกแบบหนึ่งก็คือโอเค พอเราเสนอไปเรื่องเดียวแล้วมันได้เนี่ย เราก็มีเงินเลี้ยงชีพไปสักปี 2 ปี เราก็ไม่ต้องแบบเสนอแบบทุกเดือนอะไรแบบนี้ค่ะ เรามีความไม่แน่นอนน้อยลง แต่ว่าความยากก็จะอยู่ที่สิ่งที่เราเสนอไปเนี่ย เราต้องให้มันแบบดีมากๆอะค่ะ มันต้องมีทั้งถ้าทาง Netflix เขาจะเรียกว่า Bible เหมือนมีคัมภีร์ที่จะบอกว่า เรื่องเราเนี่ยมีเรื่องราวอะไรบ้าง Act 1 Act องค์ 1 องค์ 2 องค์ 3 องค์ 4 ใช่ไหมคะ มันจะมี emotional arc ของแต่ละตัวละครยังไงบ้าง อันนี้คือสารคดีนะคะ ไม่ใช่หนังภาพยนตร์เนาะ คือมันต้องลง detail เยอะมาก และการใช้เวลาในการกว่าที่เราจะมาถึงจุดที่เราสามารถเสนอให้กับพวกสตรีมมิ่งได้เนี่ย ก็ใช้เวลาเกือบ 6 เดือน ทุนเราก็จ่ายเอง การค้นคว้าหาข้อมูลเนี่ยก็คือเวลาของเราที่เราไม่ได้ถูกตอบแทนมาด้วยเงินใช่ไหมคะ เหมือนก็เป็นการลงทุน 6 เดือนนี้ลงทุนให้มันดีที่สุดแล้วก็ไปเสนอ แล้วถ้าเราเสนอไม่ได้เนี่ย มันก็ต้องเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าเสนอได้เนี่ยมันก็ได้ค่าเลี้ยงชีพอีก 2 ปีอะค่ะ มันก็จะมีความเสี่ยงสูงคนละอย่าง ถ้าเราไปเสนอที่หนึ่งเนี่ย แล้วเขาปฏิเสธมา เราก็สามารถที่จะนำสิ่งนั้นเนี่ยไปเสนอที่อื่นได้ มันอยู่ที่เรื่องที่เราเลือกทำ ถ้าเราอยากจะโดดเด่นกว่าคนอื่นนะคะในการผลิตสารคดีเนี่ย คือมันอยู่ที่ว่าเราอยากจะผลิตสารคดีในแนวไหน เราอยากจะเป็นไมเคิลมอร์ไหม คือเป็นอยู่หน้ากล้อง แล้วก็ทำเรื่องที่แบบแฉ รัฐบาลเยอะใช่ไหมคะ นั่นก็คือสไตล์หนึ่ง นะคะ เราไม่ได้ทำแบบนั้น สไตล์ของเราคือเขาเรียกว่า observational ก็คือการสังเกตการณ์อย่างเดียวก็คือสิ่งที่เราชอบคือการใช้เวลานานๆกับคนใดคนหนึ่ง เพื่อที่จะให้เขาเปิดหัวใจให้โลกรู้ว่าที่จริงแล้วว่าอะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Hope Frozen ที่เราใช้เวลาถ่ายกับเขาประมาณเกือบ 2 ปีครึ่งนะคะ หรือไม่ก็ 13 หมูป่าเนี่ยเราก็ใช้เวลาสัมภาษณ์กับน้องๆเนี่ยหลายรอบ ครั้งแรกก็เหมือนเอากล้องเล็กๆไป แล้วก็คนที่อยู่ในห้องก็มีแค่เรา แล้วก็มีล่ามคนหนึ่งที่เผื่อน้องเขาอยากจะพูดภาษาเมือง แล้วก็พ่อแม่ก็ต้องอยู่ใกล้ๆเผื่อน้องเขาไม่ไหวใช่ไหมคะ เพราะว่าเราก็ต้องดูแลสิทธิเด็กด้วย เพราะว่าเขาอาจจะมีเรื่องสะเทือนใจที่เกิดขึ้นในถ้ำที่เราไม่ทราบ เราก็จะแบบ process ของเราเนี่ยใช้เวลานานมาก คือครั้งแรกก็เอากล้องเล็กๆไปนะคะ ครั้งที่2ก็อาจจะกล้องใหญ่หน่อย ครั้งที่3ก็2ตัวละ ครั้งที่4ก็3ตัว แล้วก็ทีมงาน7คน9คนอะไรอยู่ในห้องหมดเลย แล้วเขาก็เริ่มเปิดละ เราต้องไปค่อยๆ และการไปค่อยๆ และใช้เวลา อย่างยาวนานเนี่ยเราคิดว่ามันช่วยนำความจริงออกมา ที่ทั้งคนที่บอกเนี่ยเขาสบายใจที่จะให้แล้วก็เป็นความจริงที่เราคิดว่ามันลึกกว่าการทำแบบข่าวทั่วไป ที่เราใช้เวลาสั้นๆนะคะ เพราะเราเติบโตในครอบครัวของคุณพ่อเป็นนักข่าวคุณแม่เป็นอาจารย์เราก็เติบโตในครอบครัวที่เหมือน value สิ่งนี้ value ความจริงอะค่ะ เหมือนเราให้ความสำคัญกับการสงสัย การหาข้อมูล การทำให้โลกใบนี้เนี่ย ดีกว่าเดิม ใช่ไหมคะการทำอะไรดีๆต่อสังคม นั่นคือสิ่งที่แบบพ่อแม่สอนไว้ เราก็รู้สึกว่าการทำสารคดีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ให้คนดูเนี่ยเข้าใจมนุษย์ด้วยกันมากขึ้นแล้วเราว่าเนี่ยโดยเฉพาะ ช่วงนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลหรืออเมริกาหรือเมืองไทยก็แล้วแต่เนี่ยมันมีการขัดแย้งกันสูงแล้วก็ฝ่ายหนึ่งเนี่ยมักจะเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เป็น คนร้ายปีศาจไม่ควรได้รับสิทธิเท่ากันไม่เป็นมนุษย์เหมือนกันพอเราทำสารคดีแล้วเราใช้เวลานานๆกับคนใดคนหนึ่งที่เราอาจจะไม่เห็นด้วยนะคะอาจจะ ในเคสของ Hope Frozen เนี่ยเขานำลูกสาวเขา2 ขวบไปแช่แข็งหลังที่เขาเสียชีวิตหลายๆคนอาจจะไม่เห็นด้วยแต่การที่เราทำสารคดีและเราสามารถที่จะดูชีวิตเขาใน80 นาทีที่เราเหมือนเรามองเขาบนจอเนี่ย มันเพิ่มความเข้าใจ ว่าเขาทำสิ่งนี้ไปทำไมเขาก็เป็นพ่อที่รักลูกเหมือนเรานั่นแหละเหมือนมันมีการเชื่อมโยงระหว่างตัวนำเรื่องของเรา แล้วก็คนดูที่บ้านให้เขาเข้าใจว่าคุณอาจจะทำสิ่งนี้ที่เราไม่เห็นด้วยนะแต่ว่าเราก็เห็นว่าคุณรักลูกเหมือนเราเราก็เป็นมนุษย์ด้วยกันเราเข้าใจเราไม่เห็นด้วยแต่เราเข้าใจสิ่งนี้เราคิดว่ามันมหัศจรรย์มาก การเห็นคนที่คิดไม่เหมือนกันเนี่ยให้เห็นเขาว่าเท่าเทียมกันนั่นคือสิ่งที่เราว่าเราแบบนี่คือสิ่งที่ทำให้เราหลงใหลกับสารคดีมากๆเลยค่ะ น้องๆที่อยากจะเข้ามาทำสารคดีนะคะ จะบอกว่าอาชีพนี้มันเป็นสิ่งที่สนุกมากแต่ละวันไม่เหมือนกันมันใช้สมองเราแบบทั้งทางด้านครีเอทีฟทางด้านเป็นนักข่าวหาข้อมูลนักวิจัยแล้วก็ทางด้านมนุษยสัมพันธ์แต่มันเป็นอาชีพที่ยากทุนน้อยค่าตอบแทนน้อย ผลงานกว่าจะออกมาก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกับว่าเราถ้าเรารักจริงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคิดว่า มีน้อยอะค่ะที่จะมีอาชีพที่ให้โอกาสเข้าไปหาคนในช่วงที่เขาแบบเสียใจที่สุดหรือแฮปปี้ที่สุดเข้าไปอยู่กับคนแล้วก็เข้าใจคนที่แบบไม่เหมือนกับเรามันช่วยให้เราเข้าใจโลกใบนี้มากขึ้นและสิ่งนั้นอะมันเป็นสิ่งที่เราทำให้เราเดินต่อไปได้ในระยะยาว การทำสารคดีใช้เวลาหลายปีนะคะ แต่คือผลงานใหม่ยังไม่ออกค่ะ ก็คือเพิ่งถ่ายเสร็จเมื่อปีนี้ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายเก็บเดือนหน้า กว่าจะตัดต่อก็ใช้เวลาอีก 8 เดือน กว่าจะออกเทศกาลก็คือน่าจะเป็น 2025 เลยค่ะ กว่าเรื่องนี้จะออกมา แต่ ก็มีการประกาศออกไปประมาณนึงแล้วอะค่ะว่าทำเรื่องอะไรอยู่ ก็จะเป็นเรื่อง เพนไจน่าฮิล ซึ่งเป็น drag queen ไทยที่มีชื่อเสียงในเอเชีย เหมือนดังที่สุดในเอเชียอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามชีวิตเขา แล้วก็ตามนะต้องตามไปดูกันแล้วกัน ไม่อยากเล่าเยอะ